โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 วันพระ ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 12 ปีมะเส็ง ตรงกับวันลอยกระทง และสิ้นสุดเทศกาลทอดกฐิน คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน การงานวันนี้มีพลังของผู้ดูแลและผู้ให้ คุณจะมีโอกาสแสดงบทบาทผู้นำแบบนุ่มนวล ใช้ความเข้าใจมากกว่าคำสั่ง การทำงานร่วมกับผู้อื่นจะราบรื่น เมื่อคุณเปิดใจและให้ความร่วมมือ ในบางกรณี คุณอาจได้ดูแลโปรเจกต์ที่ต้องใช้เวลาเติบโต แต่ผลตอบแทนจะคุ้มค่าในระยะยาว การเงิน วันนี้คุณอาจอยากใช้เงินไปกับการพักผ่อนหรือเดินทาง เพื่อเติมพลังให้ชีวิต สิ่งเหล่านี้ถือเป็นการลงทุนกับตัวเอง แต่ต้องไม่ลืมบริหารเงินสำรองไว้ด้วย การเงินวันนี้เหมาะกับการใช้เพื่อสร้างประสบการณ์ แต่ไม่เหมาะกับการเสี่ยงแบบสุดโต่ง เพราะเส้นทางยังไม่แน่นอน ควรคุมสมดุลให้ดี ความรักและครอบครัว คนโสด มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่มีอายุมากกว่ามาก หรือเป็นชาวต่างชาติ ที่มีฐานะทางสังคมสูงกว่าคุณเข้ามาพัวพัน มีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์จะจริงจังถึงขั้นแต่งงาน ส่วนคนมีคู่ คู่ของคุณจะมีชื่อเสียง มีเกียรติ ทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความกล้าหาญ กำลังใจเข้มแข็ง ขยันอดทน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมเงินคล่องมือ โชคลาภ ได้รับเงินที่คาดหวัง เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน ถึงแม้คุณจะไม่โดดเด่น แต่คุณเป็นฟันเฟืองสำคัญในการทำงาน และได้รับความนับถือเป็นอย่างดีจากคนในวงงาน ซึ่งคุณก็พอใจที่จะทำงานอย่างเงียบๆ และได้ผลงานที่ดี วันนี้เพิ่มความกระตือรือร้นขึ้นอีกสักนิด การเงิน ช่วงเวลานี้สำหรับการเงิน เป็นเหมือนการหยุดพักในสนามรบ คุณอาจรู้สึกว่าเงินหมุนไม่ทันใจ แต่ไม่ควรเร่งรีบหาทางออกที่เสี่ยง ควรใช้เวลานี้ วิเคราะห์ค่าใช้จ่าย และทบทวนพฤติกรรมการใช้เงินของตน การชะลอตัวนี้จะเป็นประโยชน์ ทำให้คุณเห็นช่องทางใหม่ และกลับมาเริ่มต้นด้วยความมั่นใจ ความรักและครอบครัว คุณช่างเลือก ถึงแม้จะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาสนใจ แต่ก็มักจะไม่ค่อยผ่านเกณฑ์มาตรฐานของคุณสักเท่าไหร่ ส่วนคนมีคู่ คุณอ่อนไหว และต้องการความเข้าใจและใส่ใจจากคนรัก สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน จะได้รับการสนับสนุนที่ดีในด้านการงานจากคนรัก หรือคนในครอบครัว งานด้านความงาม ของสวยงาม จะก้าวหน้าเป็นพิเศษในวันนี้ ควรระมัดระวังความสัมพันธ์ฉันชู้สาวในงาน ที่อาจทำให้คุณเกิดปัญหาได้ การเงิน นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้เห็นผลลัพธ์ทางการเงิน จากความพยายามร่วมกับทีม หรือเครือข่ายคนรู้จัก การเข้าร่วมงานเลี้ยง หรือพบปะกลุ่มเพื่อนเก่า อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของข้อตกลงทางการเงิน ที่ช่วยให้คุณเติบโตอย่างมั่นคง ความรักและครอบครัว ความไม่เข้าใจกัน ปัญหาที่ยังแก้ไม่ตก วันนี้คุณและคนรัก จะสามารถผ่านพ้นความไม่เข้าใจนั้นได้ด้วยความรัก และความตั้งใจ ในการรักษาชีวิตรักเอาไว้ ทุกอย่างกำลังจะเป็นไปด้วยดี ส่วนคนโสด คุณทิ้งอดีตที่เจ็บปวดได้อย่างเด็ดขาด และพร้อมแล้ว ที่จะตามหาคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 นาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณปวดหัว คิดมาก และกดดันในเรื่องการงานที่ทำอยู่ หากใครที่ตกงาน ก็มีเกณฑ์จะจิตตกอย่างแรง จนอาจต้องไปพบจิตแพทย์ แต่อย่างไร ความวิตกกังวลนี้ก็จะเป็นเพียงชั่วคราว ระวังการเจ็บป่วยที่เกิดจากความเครียดไว้ด้วย วันนี้ควรหาเวลาออกกำลังกาย และทำใจให้สงบบ้าง การเงิน การเงินของคุณในวันนี้อยู่ในจังหวะที่มั่นคง แต่ไม่ใช่ช่วงแห่งความเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว คุณจะมีรายได้ที่แน่นอนจากงานประจำหรือช่องทางเดิม ถึงแม้จะไม่ได้มากขึ้นทันตาเห็น แต่ก็เป็นรายรับที่ยืนระยะได้ดี หากต้องการขยับฐานะ ควรเริ่มจากการวางแผนระยะยาว หรือลงทุนในสิ่งที่สามารถสร้างผลตอบแทนต่อเนื่อง อย่าคาดหวังผลกำไรฉับไว เน้นความมั่นคงมากกว่าความรวดเร็ว ความรักและครอบครัว คนโสดที่กำลังมองหาใครสักคน ควรให้เวลากับการทำความรู้จักอย่างจริงจัง อย่ารีบร้อน เพราะคนที่เข้ามาอาจมีภาพลักษณ์ดีแต่เข้าถึงยาก คนมีคู่ ควรให้ความชัดเจนกันในเรื่องอนาคต เช่น การวางแผนครอบครัว การลงทุนร่วมกัน หรือการสร้างเป้าหมายชีวิต เพราะตอนนี้ ความรักควรคู่กับการวางแผนระยะยาว สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน การงานวันนี้คุณอาจเผชิญกับความรู้สึกว่างเปล่า เหมือนไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่ไปทางไหน คุณอาจรู้สึกว่างานไม่ตอบโจทย์ แต่ก็ยังลังเลที่จะเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาที่ต้องตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังว่า คุณต้องการอะไรจากการทำงานจริงๆ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสที่ดีที่ผ่านเข้ามา การเงิน ถ้ามีคดีความทางแพ่งอยู่ คุณมีเกณฑ์จะเสียเงินจำนวนมากจากการแพ้คดี วันนี้ไม่เหมาะกับการใช้เงินจำนวนมากในการลงทุน หรือซื้อของชิ้นใหญ่ อย่าไว้ใจใครเรื่องเงินทอง ระมัดระวังให้มาก เพราะมีเกณฑ์จะถูกหลอกและเสียเงินสูง หาเงินยาก เก็บเงินไม่อยู่ ความรักและครอบครัว คนรัก คู่ครองของคุณเอาแต่ใจ จนคุณเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย ลองหาเวลาเปิดใจคุยกันดู ส่วนคนโสด คุณยังไม่พบกับคนที่น่าสนใจมากพอ ที่จะยอมเสียสละอิสรภาพที่คุณหวงแหน วันนี้จึงยังโสดต่อไปอีก สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก เวลามงคล 6 นาฬิกา ถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงาน เพราะเอาเรื่องต่างๆมาคิดจนสับสน ซึ่งควรค่อยๆคิดทีละเรื่องจะดีกว่า งานที่เกี่ยวกับศิลปะทุกแขนง จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ แต่ก็มักจะขึ้นกับอารมณ์อันไม่แน่ไม่นอนของคุณ การเงิน วันนี้อาจต้องเหนื่อยหนักกับเรื่องการเงินสักหน่อย ระวังการถูกหยิบยืม หรือถูกหักคอในเรื่องเงินทองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนี้จะขอให้ใครช่วยเหลือก็คงต้องผิดหวัง เงินที่เข้ามาก็ไม่พอกับค่าใช้จ่าย ค้าขายก็มีสิทธิ์ต้องขายอย่างขาดทุน งานรับจ้าง มักจะไม่ได้ค่าจ้างสมค่าแรง ความรักและครอบครัว อย่าเพิ่งคิดต่อล้อต่อเถียง หรือมีปากเสียงกับคนในครอบครัว เพราะจะเกิดปัญหาบานปลายได้ คนโสดยังต้องระวังคนที่เข้ามา ยังไม่เหมาะที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ เพราะจะมีอุปสรรคจากผู้ใหญ่ หรือความไม่เหมาะสมกันทางฐานะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้จะเด่นในเรื่องผู้สนับสนุนเงินทุน คุณจะสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น ได้รับโชคทางการงานจากผู้ใหญ่เพศหญิง งานที่เกี่ยวกับการเงิน การซื้อขาย การปล่อยกู้ หรืองานที่ต้องข้องเกี่ยวกับผู้หญิง จะเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การเงิน การเงินของคุณในวันนี้ สะท้อนถึงความฉลาดในการตัดสินใจ คุณไม่จำเป็นต้องรอโชค เพราะคุณคือคนที่สร้างโชคเองได้ การเจรจา การลงทุน หรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะนำผลลัพธ์ด้านการเงินมาให้ เพียงใช้สติ และเชื่อมั่นในตนเอง คุณจะสามารถคว้าโอกาสที่เข้ามาได้ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินจากมรดกของคนรักของคุณ ทำให้ครอบครัวมีสภาพคล่องมากขึ้น จะได้ของชิ้นใหญ่เข้าบ้าน โดยที่คุณและคนรักร่วมกันซื้อ คนโสดจะพบคนถูกใจ ที่มีฐานะการเงินและฐานะทางสังคมสูงกว่า สีมงคล สีชมพู เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง ทิศมงคล ทิศตะวันออก ส่งเสริมความน่าเกรงขาม อำนาจวาสนา และความเชื่อฟัง เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณมีความน่าเชื่อถือ และได้รับความเมตตาจากคนรอบข้าง จึงได้รับความร่วมมือและความช่วยเหลือเป็นอย่างดี งานวันนี้จะสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเป็นหลัก เป็นศูนย์กลาง ซึ่งคุณจะทำหน้าที่ตรงหน้าได้เป็นอย่างดี การเงิน การเงินคล่องมือ คุณมีความสามารถในการหมุนเงิน และมีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาด ยิ่งขยัน คุณก็จะยิ่งทำเงินได้มาก ดอกผลจากความภาคเพียรของคุณ จะแสดงผลเป็นเงินทองและความมั่งคั่งในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณสนใจคนทีเดียวถึง2 คน แถมยังเลือกไม่ถูกว่าจะจริงจังกับใครดี วันนี้ให้คิดไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อน และระวังจะถูกจับได้ด้วย ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว อย่าเพิ่งซุกซนมากนัก คนที่คบอยู่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร ควรถนอมน้ำใจเขา เพราะหากเขารู้ว่าคุณยังเจ้าชู้ก็จะเสียใจได้ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพ เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดี เวลามงคล 1:30 น.ถึง 3 นาฬิกา